สวัสดีนะคะทุกๆท่านที่ติดตามชมเรื่องตำนานรักผนึกสวรรค์นะคะ เรื่องนี้มีประเด็นหลายๆอย่างนะคะที่สามารถจะมาเล่ารายละเอียดในนวนิยายต้นฉบับนะคะ ให้เพื่อนๆที่สนใจได้ฟังกันได้นะคะ ถือว่านะคะฟังไปรู้ไว้ใช่ว่านะคะ เนื่องจากว่าเรื่องนี้มันเป็นนิยายที่ได้รับความนิยม แล้วก็ผู้แต่งก็มีชื่อเสียงนะคะ นามปากกาคือคุณชิงหลิงนั่นเองค่ะ แต่งไว้หลายเรื่องราวเลยนะคะ แล้วก็เอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็ถูกจัดอยู่ในจักรวาลซางกู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวนะคะในจุดที่สี่ตอนแรกนั้นว่าพระเอกของพวกเราหน้าหยุมหัวสุดๆแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยว อันนี้เพิ่งเริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวจะมีอีกค่ะ ถึงขนาดที่ว่าพระเอกของพวกเรานั้นนะคะ ก็เตรียมสินสอดนะคะ ไปขอฮวาซูแต่งงานนะคะ ในช่วงที่เป็นวันเกิดของหัวโม่นะคะ หรือว่าฮวาโม่ผู้เป็นราชาของเผ่านกยูงนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าฮวาซูเลือกคู่เป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับคู่ของฮวาซูนั้นแน่นอนว่านะคะ นางอะเล็งท่านหลานเฟิงไว้แล้วค่ะ เพราะว่าท่านหลานเฟิงเนี่ยนะคะ มีคุณสมบัติที่เรียกได้ว่าโอ้โหเตะตานางสุดๆเลยนะคะ คือจุดมุ่งหมายของนางก็คือทำให้เผ่าพันธุ์ของนางก็คือเผ่าไอ้นกยูงเนี่ยขึ้นสู่ระดับสูงสุดนะคะของบรรดาพิภพเซียนทั้งหลายค่ะ ส่วนในตอนนี้คนที่นั่งอยู่เป็นเบอร์หนึ่งก็คือตระกูลเฟิงนะคะ ก็คือฟีนิกซ์หรือว่าหงเพลิงนั่นเอง นางต้องการจะล้มแชมป์ลงมาให้ได้ค่ะ ดังนั้นคู่ครองของนางจะมาธรรมดาเบเบซิวซิวอะไรแบบเนี้ยไม่ได้นะคะ ท่านหลานเฟิงนั้นมีคุณสมบัติที่เยี่ยมยอดแบบนี้ค่ะ คือในตอนที่เกิดสงครามนะคะ ระหว่างสงครามครั้งสุดท้ายที่ตอนท่านมังกรทองต้องเปลี่ยน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ณ ณ จุดนั้นน่ะที่อูหวนเป็นผู้ที่ก่อขึ้นมานะคะ จักรพรรดินีสวรรค์องค์ก่อนอะไรเงี้ย ก็ที่แต่งงานกับท่านมู่กวงอะค่ะ เป็นผู้ที่ก่อสงครามขึ้นมาณจุดหนึ่ง แล้วก็มีชิงลี่เข้ามาร่วมด้วยช่วยกันนะคะณจุดนั้น <laughs> ทีนี้ตามลำดับความสำคัญแล้วนะคะ ท่านที่จะได้เป็นผู้ที่นั่งบัลลังก์นะคะ ของจักรพรรดิสวรรค์นั่นก็คือท่านหลานเฟิงเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งก็มีเผ่าพันธุ์ที่มาจาก พิภพเซียนนะคะ คือเป็นมังกรถึงแม้ว่าจะไม่ใช่มังกรทองนะคะ มังกรทองห้าเล็บคือท่านมู่กวง ซึ่งพิเศษมากๆเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับท่านหลานเฟิงนั้นเป็นมังกรเฉยๆ ไม่ใช่มังกรทอง แต่ก็เป็นผู้ที่มีคุณงามความดี แล้วก็มีความแข็งแกร่งมากค่ะ ก็เป็นว่าที่นะคะของจักรพรรดิสวรรค์องค์ใหม่แต่ทีเนี้ยองค์ชายจิงเจี้ยนนะคะ ซึ่งเป็นผู้สละชีวิตนะคะ ถึงกับขั้นจิตวิญญาณดับสลายไปนะคะ ซึ่งเป็นคู่รักของเฟิงหลันค่ะ ก็เลยทำให้นะคะ ตำแหน่งนั้นเนี่ยถูกมอบให้ กับเฟิงหลันเป็นที่ระลึกถึงนะคะความดีความชอบขององค์ชายจิงเจี้ยนนั่นเองก็เลยทำให้ท่านหลานเฟิงนั้นไม่ได้นั่งอยู่บนบัลลังก์ของจักรพรรดิสวรรค์ทีนี้ในช่วงที่ท่านเฟิงหลันนะคะหรือว่าในเรื่องที่ชื่อว่าเฟิงหยวนเนี่ยกำลังรอแล้วก็บ่มเพาะนะคะคือบ่มวิญญาณของท่านจิงเจี้ยนให้กลับมาหานางคือต้องใช้เวลาประมาณพันปีเช่นเดียวกันนะคะก็บ่มมาเรื่อยๆนะคะในช่วงนี้เนี่ยนางเองเนี่ยนางก็ไม่ได้ดูแลกิจการบนสวรรค์ค่ะนางกลับมาอยู่ที่เกาะอู่ถงก็คือมาอยู่ที่ตระกูลเฟิงของนางนะคะดังนั้นแล้วเรื่องราวบนสวรรค์ทั้งหมดก็เลยให้ท่านหลานเฟิงเป็นผู้ดูแลเพื่อนๆก็คงจะนึกกันได้ว่าโอ้ใครๆก็สรรเสริญแล้วก็เยินยอท่านหลานเฟิงสุดๆเลยนะคะแม้กระทั่งมีข่าวว่าทางด้านของท่านเฟิงหลันหรือว่าเฟิงหยวนเนี่ยหลังจากที่ท่านจิงเจี้ยนฟื้นขึ้นมาแล้วทั้งคู่ก็จะจูงมือกันนะคะไปอยู่บนดินแดนศักดิ์สิทธิ์ก็คือดินแดนเทพเจ้าที่ปิดผนึกอยู่แล้วก็เปิดแค่ครั้งเดียวในทุกๆพันปีอะไรแบบเนี้ยจะขึ้นไปเลยค่ะดังนั้นแล้วเนี่ยเป็นไปได้อย่างสูงว่าไอ้บัลลังก์ของจักรพรรดิสวรรค์นั้นนะคะคนที่นั่งจะต้องเป็นท่านหลานเฟิงนี่แหละก็เป็นจุดนะคะที่ฮวาซูนั้นอยากจะได้ผู้ชายคนนี้มาเป็นหลัวค่ะเพื่อนๆดังนั้นนะคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยครูชิงรู้ไหมไม่รู้ถ้าพระเอกของพวกเรารู้อ่ะเขาไม่ไปตามตื้อแบบนี้หรอกนะคะแต่ว่าด้วยความไม่รู้ค่ะแล้วก็ด้วยความที่ได้รับการส่งเสริมนะคะเขาเป็นเขาเป็นคนที่โดนสปอยที่สุดเอาง่ายๆนะคะก็ทางด้านของศิษย์พี่ของเขาที่ครองตำแหน่งเจ้าสำนักต้าเจ๋อซานอยู่นะคะก็บอกว่านี่เนี่ยนะของมั่นของเจ้าก็คือมีตั้งแต่ตอนเป็นเด็กอ่ะก็มาพร้อมกล่องกล่องหนึ่งนะคะซึ่งกล่องนั้นเป็นมงกุฎเป็นมงกุฎซึ่งเปิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเหมือนกับมงกุฎของฟีนิกซ์นะคะมงกุฎแบบเออมันมีพลังจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งมากๆเป็นอาวุธนะคะเป็นอาวุธเซียนอีกชนิดหนึ่งเป็นอาวุธเทพอีกชนิดหนึ่งเลยค่ะซึ่งฮวาซูนั้นก็อยากได้นะคะแล้วตอนที่ฮวาโมเห็นน่ะคือพอพระเอกของพวกเราไปเนาะแล้วก็พูดกับท่านพ่อของฮวาซูว่าเนี่ยก็แบบเขาอะต้องการที่จะขอมั่นแล้วก็แต่งงานกับฮวาซูเนาะแล้วก็ของที่เขานำมาเป็นสินสอดมาขอเนี่ยก็คือจุดนี้แล้วพอฮวาโมเปิดดูเนาะทั้งๆที่ตัวเองก็รู้ว่าลูกสาวนั้นน่ะจะแต่งงานกับหลานเฟิงแต่ว่าตัวเองก็ปิดกล่องอันนั้นเอาไว้ก่อนแล้วก็เอามาด้วยเพื่อนๆเอามาด้วยคือคือความความโลภความอยากได้นะคะสินสอดของ สินสอดที่มันทรงพลังของทางพระเอกของพวกเราเนี่ยทำให้ฮวาโมเก็บมาด้วยพอฮวาโมเก็บมานะคะแล้วก็เอาไปเอาไปโชว์ให้กับลูกสาวได้ดูซึ่งณจุดนี้ลูกสาวน่ะเลือกตัดสินใจไปแล้วแหละว่าจะเอาหลานเฟิงนะคะนางนั้นก็ยังคงยังคงกักกักอยู่เอาง่ายๆค่ะกักกักแต่ความลับมันไม่มีในโลกนะคะครูชิงนั้นบังเอิญค่ะตอนดึกๆนอนไม่หลับเนาะก็เดินผ่าน เดินผ่านศาลา ในศาลาสวยๆนะคะที่อยู่ในที่อยู่ในเกาะนกยูงเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ได้ยินการพูดคุยกันของหลานเฟิงหลานเฟิงกับฮวาซูนะคะคือเขาพูดเป็นแบบชายหญิงที่จีบกันพูดจาหวานๆก็เลยทำให้ครูชิงนั้นถึงบางอ้ออ๋อ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะครูชิงของพวกเราก็เลยเอ้ารู้สึกว่าอืมก็ไปขอคืนไปขอสินสอดนั้นคืนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็เอาไว้เก็บให้กับ ว่าที่ภรรยาในอนาคตของเขาละกันนะคะแล้วก็จุดนี้ก็เราได้เห็นความน่าเกลียดของทางเผ่านกยูงนะคะเพราะว่าไม่อยากจะคืนจิตใจแล้วคือไม่อยากจะคืนก็ครูชิงก็เลยทวงไปเบาๆนะคะประมาณว่าประมาณว่าเออจะเอาไปได้ยังไงในเมื่อไม่ได้แต่งงานกับเขาแล้วก็ยังทวงไปถึงไอ้นั่นด้วยไอ้ไอ้ฉัตรน่ะไอ้ฉัตรพรางสวรรค์หรือว่าร่มคลุมฟ้าอีกต่างหากนะคะว่าคือพูดประมาณว่าจะเอาไปกี่อย่างนะคะ <laughs> จะเอาไปกี่อย่างโอ้ยถ้าเป็นคนธรรมดานี่โคตรจะอายมากเลยนะคะแต่นี่ก็คือคนมันมีความโลภนะคะทางด้านของเอ่อฮวาซูก็เลยบอกพ่อว่าเออคืนไปเถอะไอ้ตรงที่เป็นมงกุฎอ่าฟีนิกซ์ที่เปิดกล่องมาเป็นสินสอดนะคะคืนไปเลยแต่ว่านะคะไอ้จุดที่เป็นร่มคลุมฟ้าเนี่ยยังไงยังไงฮวาซูมันก็ไม่ยอมคืนค่ะเพราะตอนนี้มันใช้พลังวิญญาณของตัวมันเองเนี่ยมาขัดเกลาอาวุธชนิดนี้ให้จำเจ้าของคนใหม่เจ้าของคนใหม่ก็คือให้จำฮวาซูตัวมันเองอ่ะเป็นเจ้าของเพื่อนๆมันยึดมาแล้วฮวาซูมันนิสัยแย่ขนาดนี้เลยนะคะแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากท่านพ่อซึ่งท่านพ่อนะคะหรือว่าหัวโม่ฮวาโม่นี่ก็ตอนแรกก็มีความอายๆอยู่นิดนึงแต่พอลูกสาวตัดสินใจแบบนั้นนะคะแล้วฮวาซูก็บอกว่านางอะรับมือครูชิงได้คือนางก็มีความมั่นใจจุดหนึ่งว่าครูชิงเนี่ยหลงนางอ่ะคือหลงรักนางนะคะณจุดนี้ก็อยากจะเบิร์ดกะโหลกมากเลยนะคะครูชิงของพวกเราก็คือหยวนฉี่นะเออนั่นแหละหน้าเบิร์ดกะโหลกสุดๆเลยนะคะก็อ่ะเอาเป็นว่าไหนๆก็ถูกขัดเกลานะคะเปลี่ยนเจ้าของไปแล้วครูชิงก็ให้จริงๆเอออยากได้ก็เอาไปนะคะแล้วก็อย่างที่หวานได้เล่าไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะว่าสิ่งที่เอ่อนางเอกของพวกเราคือสิ่งที่อาอินน่ะห้ามห้ามไม่ให้ครูชิงเชื่อห้ามไม่ให้ครูชิงทำตามที่ฮวาซูขอนะคะไม่ว่าจะเป็นเอ่อขอเรื่องนี้ขอเรื่องนั้นขอเรื่องโน้นนะคะเหตุผลที่อาอินบอกกับครูชิงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ที่ถูกต้องแล้วมันก็เกิดขึ้นในอนาคตจริงๆนะคะแล้วก็ภาระก็มาตกอยู่กับอาอินเพราะว่าครูชิงนั้นได้รับบาดเจ็บนะคะไม่มีสิ่งที่เอาไว้ป้องกันตัวเองไงตัวเองก็เลยได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะแล้วคิดดูว่าในระดับของเทพเจ้าที่แท้จริงบาดเจ็บสาหัสเนี่ยอาอินของพวกเราที่มีพลังอยู่เพียงแค่น้อยนิดแค่นี้นะคะ ต้องใช้ทั้งเลือดต้องใช้ทั้งจิตวิญญาณของนางเนี่ยในการรักษาคูชิงอ่ะถือได้ว่า ชีวิตของนางสั้นลงเรื่อยๆสุดๆเลยจนกระทั่งผมขาวโพลนเลยอ่ะเพื่อนๆขาวโพลนจะตายแล้วอ่ะเอาง่ายๆนะคะอาอินต้องต้อง say goodbye แล้วอ่ะน้ำตาไหลพรากๆกันเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าพระเอกของพวกเราก็ไม่ต้องการให้อาอินตายค่ะส่วนหงอี้เองก็ก็เสียใจสุดๆเช่นเดียวกันนะคะจะทำยังไงดีที่จะรั้งชีวิตของอาอินเอาไว้ได้นะคะนางไม่มีแรงแม้กระทั่งจะจะลืมตาแล้วในช่วงที่นางกำลังจะตายนะคะโอ้ยณจุดนั้นโอ้ยเดี๋ยวเราจะไปถึงจุดนั้นกันนะคะเรื่องนี้ซึ่งก็เป็นผลมาจากการที่คูชิงนั้นนะคะไปหลงเชื่อฮวาสูนั่นเองค่ะก็ไม่รู้ว่าไปหลงรักคนแบบนั้นได้ยังไงนะคะเสียมากเลยเสียการเป็นสัจเทพสุดๆเลยนะคะอ่ะทีนี้ค่ะหลังจากที่ฮวาซูได้เลือกหลานเฟิงมาเป็นมาเป็นว่าที่หลัวแล้วนะคะก็ได้รับความยินดีคำชื่นชมอ่ะเป็นไปตามโพลของเหล่าบรรดา ผู้ชายเซียนทั้งหลายถึงแม้ว่าจะมีโพลมา แน่นๆขนาดนี้นะคะว่าผลจะมาลงที่ท่านหลานเฟิงเนี่ยก็ยังมีชายหนุ่มอีกเยอะแยะนะคะจากเผ่าเซียนมามาให้ฮวาซูนั้นเลือกคู่ด้วยนะเอาง่ายๆนะคะอย่างไรก็ตามไม่เป็นไรค่ะแล้วเอ่อเรื่องราวมันก็ผ่านไปเพราะว่าคนเรามันก็มีหลัวได้คนเดียวนะคะฮวาซูก็เลือกได้คนเดียวคือท่านหลานเฟิงนั่นแหละแล้วทีนี้พอในวันแต่งงานนะคะโอ้โหขบวนกำลังถูกจัดขึ้นแล้วแต่ว่าท่านหลานเฟิงนั้นก็ถูกล่อลวงนะคะไปที่ ตำหนักซึ่งเป็นตำหนักที่เก็บตาลัญจกรของจักรพรรดิสวรรค์เอาไว้อะนะคะแล้วก็ไปโดนฆ่าที่นั่นนะคะก็เอาเป็นว่าเออคนมันวาสนาไม่ถึงเนาะแต่ณจุดนี้นะคะหลังจากที่ท่านหลานเฟิงเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยก็ก็มีความคล้ายกับคู่ของเฟิงหลันแล้วก็คู่ของจิงเจี้ยนก็คือด้วยความดีของท่านหลานเฟิงเนี่ยก็ทำให้ฮวาซูนั้นได้บรรจุเป็นขุนนางของสวรรค์นะคะก็เลยขึ้นไปประจำอยู่ที่วังสวรรค์ค่ะแล้วเรื่องวุ่นๆมันก็เกิดขึ้นมานะคะเพราะว่าฮวาซูนั้นก็ยังไม่พอใจกับตำแหน่งที่นางได้รับเพราะว่านางก็ต้องการที่จะได้เป็นอะไรนะเป็นเหมือนกับว่าพาเผ่านกยูงนั้นให้ขึ้นสู่จุดสูงสุดให้ได้ของพิภพเซียนก็คือต้องขึ้นเป็นจักรพรรดิสวรรค์ให้ได้แต่ณจุดนี้คือเดี๋ยวท่านพ่อของนางจะนั่งเองนะคะก็คือไอ้ตัวของหัวโม่ค่ะฮวาโม่นั่นเองนะคะแต่ว่านางก็มีความคอมเมนต์สุดๆอยู่แล้วนะคะไม่ชอบเฟิงอินเพราะว่าเฟิงอินกลับมาแล้วแล้วก็เข้าชิงตำแหน่งนะคะประลองชิงตำแหน่งจักรพรรดิสวรรค์ในครั้งนี้ด้วยนะคะเอาละค่ะเราจบประเด็นนี้ไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะคะฮวาซูนั้นก็เลือกหลัวของนางก็คือท่านหลานเฟิงนั่นเองเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ